สวัสดีจ้ะ มื้อนี้มีสองเมนูมาฝากนะจ้ะ เมนูง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาสวายเนาะ หมักเกลือทอด แล้วก็มีน่องไก่ทอด เป็นเมนูทอดๆ นะจ้ะ นี่จ้ะ ก็อร่อยแบบง่ายๆ อีกวันหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ วันนี้ก็สิมาทอดไก่แล้วจ้ะ หมักไว้แต่เมื่อคืนนะ เกือบลืม แต่เมื่อวานน่ะ หลายชั่วโมง แต่ก็ โอ้ สิ 24 ชั่วโมงแล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน ข้ามคืนอีก เกือบลืมไปจ้ะ ถ้าลืมนี่ก็เอาไว้ในตู้เย็นนี่ เน่าแท้ละ นี่ก็สิมาทอดเลยจ้ะ ทอดง่ายๆ ดอก หุงข้าว แล้วก็กินกับบักพริกผอก บักพริกผง ละลาย ส้มบักฮอก ส้มบักหุ่งก็สิบ่ได้ตำดอก เพราะว่าบ่มีบักหุ่งจ้ะ มาตอนนี้ก็คิดว่ากระทะฮ้อนแล้วจ้ะ ก็จะมาทอดไก่ มันมีตั้งหกชิ้นพุ้นเนาะ โอ้ เกือบลืมเนาะ ทอดสองครั้งจ้ะ หกชิ้นเหรอ ตอนนี้ก็สิปรับไฟอ่อนๆ แล้วจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ คิดว่าสิเอาสุกเหลืองกรอบประมาณนี้นะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาขึ้นแล้วจ้ะ ปิดไฟ ตอนนี้ไก่ของเฮาก็ทอดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เหลืองกรอบก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนว่าสิกินน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเผ็ด หรือว่าพริกผงละเลงละลายก็สุดแล้วแต่ใจมักเด้อจ้ะ ส่วนต่อไปเด้อจ้ะ เฮาก็สิมาทอดปลาเนาะ ปลาสวายที่เฮาอบแห้งเอาไว้เนาะ เฮาหมักเกลือแบบชนิดเค็มไปเนาะจ้ะ ได้ๆ เฮาก็ทอดของพวกนี้แล้ว เฮาก็สิมาทอดพวกปลาตัวนี้เนาะ เก็บเอาไว้ ยามกินบ่ก็บ่ต้องยากลำบาก คือว่าเฮาทอดเอาไว้เพราะว่าเฮามักเค็มคักเลยเอาไว้ คือว่าเอาไว้มาหลนก็ได้จ้ะ คือว่าสิหลนกะทิ อีหยังก็ได้ อันนี้เฮาก็สิมาทอด รอกระทะให้มันร้อนก่อนจ้ะ แล้วก็สิทอดต่อ สุดยอดเลยเด้อจ้ะ ปลาอินทรีอบแห้ง บ่แม่นปลาอินทรี ปลาซาบะ ข้อยก็ติดปลาอินทรี โอ้ย เดี๋ยวๆ จ้ะ บ่แม่นปลาซาบะดอก ข้อยลืมชื่อมัน เดี๋ยวข้อยทอดเสร็จสรรพเรียบร้อย ข้อยไปนั่งคิดก่อน แล้วข้อยสิบอก <laughs> สีสวยงามมาก คิดว่าประมาณนี้ก็ได้ละจ้ะ ข้อยคิดได้ละจ้ะ เป็นปลาสวาย ข้อยหมักเกลือกับขมิ้น ตักขึ้นเลย มักลืมชื่อปลาตัว ปลาสวายจ้ะ ปลาสวาย ข้อยหมักเกลือขมิ้น เพราะว่าถ้าทอดสดๆ เนี่ย เนื้อปลามันสิ มันสิเยอะ แล้วก็เนื้อมันสิบ่งามจ้ะ โอเคนะจ้า ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ สองแบบสองอย่างแล้วจ้า อันนี้เป็นปลาสวายนะจ้ะนี่ อบแห้งแล้วเราก็เอามาทอดนะจ้ะ สีเขาจะสวยมาก กินกับข้าวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ ถ้าว่าเราคิดว่าเค็มไป เราก็เอาพริก แล้วก็หอมหัวแดง มาซอยๆๆ เสร็จก็เอาโรยๆ แล้วก็บีบบักนาวจ้ะ ส่วนไก่นี่เด้อจ้ะ ไก่ทอดนี่ ฉันก็สิกินกับพริกผงอะ ละเลงละลายกับน้ำปลา ชูรส บักนาวจ้ะ ส่วน คำว่าส่วนผู้ใดสิว่ามักกินไก่ทอดนี่เนาะ กับน้ำจิ้มหวานๆ ก็สุดแล้วแต่ คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ ก็เป็นของง่ายๆ จ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวข้อยสิลองชิมเบิ่งปลาตัวนี้ก่อน เพราะว่าข้อยหมักเกลือเยอะ แบบหมักแบบถนอมอาหารเลยล่ะ ก็พอดีเด้อ อร่อยระดับหนึ่ง แซ่บอยู่จ้ะ ได้ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สวัสดีจ้ะ